เป็นการเดินป่าครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เป็นเดินป่าครั้งแรกในยุโรปเลยนะครับผม โหแดดสวยมากอะ คือเวลาที่แดดเขาส่องผ่านลงมาจากยอดไม้นะครับ แล้วก็ทบพื้น แล้วใบไม้เปลี่ยนสี โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าช่างงดงามแบบสุดๆเลยนะ โอ้โห ต้องเดินระวังเลยอะ เพราะว่าพื้นมันจะลื่นมาก เขาจะมีบอกทางเลยนะว่าถ้าเราขึ้นไปนะครับ เราจะเจออะไร โอ้ยมีฝูงแกะอยู่บนเนินเขา ทางขวาคือทางขึ้นข้างบน มีต้นมอสต้นอะไรขึ้นตามระหว่างทางด้วยเนาะ โอ้ มันจริงๆ สนุกสนานมากครับ ถ้าไม่มีโขดหินให้เกาะนี่จะลื่นนะดูเลย โหนี่มาช่วงฝนตกไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เหมือนขึ้นมาอยู่บนสวงสวรรค์เลยนะครับ เป็นทุ่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ สวยงามมาก ข้างบนนี้ที่ที่เขามีรูปเอ่อเลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรนี้ก็ไม่แน่นะ ตรงนี้อาจจะเป็นทุ่งเลี้ยงแกะก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นแกะสักตัวหนึ่งเลย ด่านต่อไปนะครับ อันนี้คือป้ายบอกทางเนาะ ซึ่งรูปภาพก็เป็นเนินเขาอะครับ นะ เป็นทางแยกอีกแล้วครับ แยกนี้ลงเขา แล้วก็แยกนี้ก็ลงเขาเหมือนกัน มันมีซ้ายและขวา ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปทางขวาแล้วกัน เพื่อจะลงไปเจออีกทางหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงระฆังจากในเมือง Prague เลยนะครับ โอ้ยมีต้นอะไรเหมือนมีหนามด้วยอะ <laughs> ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรแต่ผมเดินหลบมันก่อนแล้วกัน โอ้โห วิวกำลังพูดถึงเลยว่าผ่านไปแบบสิบนาทียี่สิบนาทีก็จะเจอแบบโอ้ยหนามหนามไอ้ภูเขาลูกนู้นนะครับ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเดินไปได้ยังไง กิ่งไม้ที่นี่แบบแข็งมากอะ โดนเกี่ยวนะ แบบก้านเล็กๆเนี่ยเลือดออกอะ ทางตรงนี้ชันมาก ถ้าวิ่งวิ่งรวดเดียวนี่ได้ลง ได้ลงไป <laughs> จูบพื้นแน่ๆเลย นี่ทางคนเดินป่าแต่ว่า มันเปียกและชื้นลื่นมาก เออได้ยินเสียงไหมครับลื่นนะฮะลื่น ผมจะต้องเอามือไปจับไม้กิ่งนั้นให้ได้ อึ๊บ โอเคได้ละ สามสี่ เมตรอะใช้เวลาประมาณสิบกว่านาที ทีนี้ เราจะเห็นโคไอ้กิ่งไม้ตอไม้ข้างหน้า อันนี้ทางไม้รากไม้ไม่ค่อยมั่นคงนะเนี่ยฝั่งเนี้ยผมจะต้องมีกิ่งไม้ นี่มีท่อนไม้ท่อนนี้ท่อนไม้นี่ให้จับแต่ผมกลัวว่ามันลื่นถ้าผมปล่อยมือ เนี่ยถ้า ลื่นไปนี้เสร็จเลยตกเขาเลยนะข้างหน้าข้างหน้าเป็นเหวนะครับ เพิ่งจะพูดเมื่อเช้าว่ายังไม่อยากใช้ อินชัวรัน คือ คือแค่จะมาถ่ายวิว เอ่อเดินป่าคือในจินตนาการเราก็เป็นทุ่งทุ่งหญ้ามีแกะมีอะไรพวกนั้นแต่มันก็มีทุ่งหญ้าแต่นิดหนึ่งยอดเขา ผมต้องจับ กิ่งไม้ไว้ โอเคพอได้แล้วพอได้แล้วเจอโขดหินแล้ว หกมันจะเหลือไหมเนี่ยเขย่าเขย่าแล้วบอกว่าเหลืออยู่นิดเดียวเองนะ ตอนนี้ผมเดินไปไหนไม่ได้แล้วผมขอขยับ พักเอ้ยเอ้ย สดชื่น ข้างล่างได้ยินเสียงน้ำด้วยอ่ะ มันมีเป็นสายแม่น้ำอยู่ข้างหน้าเหมือนที่ผมได้ยินเสียงแม่น้ำอะครับ น่าจะมีแม่น้ำอยู่ข้างหน้า ใกล้เห็น เห็นข้างล่างจะเห็นเป็นบ้านคนแล้วนะครับ ในที่สุดก็เดินมาเจอสะพานจนได้นะครับ วันนี้เป็นการผจญภัยที่คุณหนุ่มไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องมาเจอ adventure แบบนี้นะครับ นี่ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่ามีตัวสะพาน แล้วก็เดินขึ้นไปทางนู้นขึ้นเขาเลยนะ คือมันมีคนทางคนเคยเดินน่ะ โอ้ยใบอะไรเนี่ยมันโอ้ยบาดอ่ะ อ่า ใบไอ้เนี่ยคมมากโอ้โห โดนนิดเดียวเองนะ เผลอๆมีเสี้ยนตำอยู่ในนิ้วด้วย เดี๋ยวฉีดฆ่าเชื้อก่อนนะ <laughs> ผมมีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ติดตัวนะอืมใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหยอดด้วยยา นี่คือแมคโดนัลล์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตผมที่เคยทานมาเลยนะ ผมกำลังคิดว่าผมจะ กินไปเลยหรือว่าผมจะเก็บไปกินระหว่างทางดี อืมน่าสนใจเผื่อหลงป่า นี่มันอยู่กลางป่าแล้ว ถ้า <laughs> คุณจะหาแมคโดนัลล์ได้ไง <laughs> โหนี่มูลค่าสิบแปดล้านเลยนะแมคโดนัลล์สุดยอดจริงครับ คือต้องเปรียบเทียบเอาเองเลยนะว่าจะอยู่ป่าหรืออยู่เมืองเออเนาะ ถ้าคุณไม่ไปอยู่ป่า แล้วหลงป่าคุณก็อาจจะไม่คิดถึงเมือง แต่ถ้าคุณอยู่เมืองจนเบื่อ คุณก็อาจจะคิดถึงป่าก็ได้นะเออ ได้ละ